สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางเพื่อไปสำรวจแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการจิตวิทยากันนะครับ แนวคิดเหล่านี้เนี่ยก็คือความพยายามที่จะไขปริศนาที่อาจจะเรียกได้ว่าซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือจิตใจของมนุษย์เรานั่นเองครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้ทำไมเราถึงทำแบบนั้นคำถามนี้นะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของจิตวิทยาทุกแขนงเลย ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคำตอบเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย จากหลากหลายมุมมองเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่า แต่ละสำนักคิดเขาให้คำตอบกับคำถามนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง และนี่ก็คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การถกเถียงครั้งแรกสุดในวงการจิตวิทยาเลย ไปสำรวจเรื่องจิตไร้สำนึกและพฤติกรรม แล้วก็ไปดูกันต่อในมุมมองที่เน้นความเป็นมนุษย์มากขึ้น การกลับมาให้ความสำคัญกับจิตใจอีกครั้ง แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการดูว่าแนวคิดทั้งหมดนี้เนี่ยเขาเอาไปปรับใช้ในห้องเรียนกันยังไงบ้างครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้น จุดที่เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ครั้งแรกในวงการจิตวิทยา ซึ่งเป็นการปะทะกันของสองสำนักคิดแรกอย่างเป็นทางการเลยครับ กลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงก็คือกลุ่มโครงสร้างนิยมครับ ซึ่งถือเป็นสำนักคิดแรกสุดเลยก็ว่าได้ เป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่าจิตใจคืออะไร โดยพยายามจะแยกส่วนประกอบของมันออกมาเป็นชิ้นๆให้ได้ อารมณ์เหมือนกับเราอยากรู้ว่านาฬิกาทำงานยังไง เราก็ต้องลองถอดชิ้นส่วนมันออกมาดูทีละชิ้นนั่นแหละครับ และนี่คือผู้บุกเบิกแนวคิดนี้ครับ คุณวิลเฮลวุนต์ผู้ที่ก่อตั้งห้องแลบทางจิตวิทยาแห่งแรกของโลกขึ้นมาเลยนะครับ วิธีการที่เขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่าการพินิจภายในหรือ introspection ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า มีคนยื่นแอปเปิลให้เราหนึ่งลูก เขาไม่ได้ถามแค่ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ แต่เขาจะให้เราบรรยายทุกอย่างเลยครับ ทุกความรู้สึก ทุกสัมผัส ทุกภาพที่ผุดขึ้นมาในหัวแบบละเอียดที่สุด นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เขาทำเพื่อจะค้นหาองค์ประกอบพื้นฐานที่สุดของจิตใจ นักโครงสร้างนิยมคนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือทิชเชอร์เนอร์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของวุนเนี่ย เขาเชื่อว่าประสบการณ์ที่มันดูซับซ้อนต่างๆ ของมนุษย์เราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกิดจากการผสมผสานกันขององค์ประกอบพื้นฐานแค่ สาม อย่างนี้เท่านั้นเองครับ คือการรับสัมผัส ความรู้สึก แล้วก็จินตภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะมารวมกันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกของเรานั่นเอง แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ ก็มีแนวคิดใหม่เกิดขึ้นมาเพื่อท้าทายกลุ่มโครงสร้างนิยมโดยตรงเลย นั่นก็คือกลุ่มหน้าที่นิยมครับ กลุ่มนี้เขาเปลี่ยนโฟกัสเลยนะ คือจากที่เคยถามว่าจิตใจคืออะไร เขาเปลี่ยนไปถามว่า แล้วจิตใจมันมีไว้เพื่ออะไรล่ะ คำพูดของคุณวิลเลียมเจมส์ซึ่งเป็นแกนนำคนสำคัญของกลุ่มนี้เนี่ยสะท้อนแนวคิดหลักได้ชัดเจนมากเลยครับ คือเขาได้รับอิทธิพลมาจากทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน เขาเลยมองว่าจิตใจของเราเนี่ยก็เหมือนกับเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราอยู่รอดได้ ลองนึกถึงความรู้สึกกลัวดูสิครับ แทนที่เขาจะไปนั่งวิเคราะห์ว่าความกลัวประกอบด้วยอะไรบ้างนะ เขาจะถามเลยว่า ความกลัวมีไว้ทำไม คำตอบก็คือ มันมีไว้เพื่อช่วยให้เราระวังภัย แล้วก็เอาตัวรอดได้ดีขึ้นไงล่ะครับ จะเห็นว่าในขณะที่กลุ่มโครงสร้างนิยมเนี่ยเขาจะเน้นการวิเคราะห์อยู่ในห้องแลบ แต่กลุ่มหน้าที่นิยมกลับสนใจว่าจิตใจมันช่วยให้เราแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ยังไงมากกว่า ซึ่งแนวคิดนี้นะครับได้ส่งอิทธิพลอย่างมหาศาลเลย ต่อวงการจิตวิทยาการศึกษาในยุคต่อมา เอาละครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ยุคถัดมา ซึ่งเป็นยุคที่ถูกครอบงำโดย สอง แนวคิดที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ สองแนวคิดนี้เข้ามาปฏิวัติวงการจิตวิทยาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยทีเดียว และแล้วก็มาถึงคิวของซิกมันด์ฟรอยด์ครับ ชายผู้เสนอแนวคิดที่สั่นสะเทือนวงการมากๆ เขาบอกว่าพฤติกรรมส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากสิ่งที่เราคิดหรือรับรู้ได้หรอกนะ แต่มันถูกขับเคลื่อนโดยพลังงานมหาศาลที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในส่วนที่เราเรียกว่าจิตไร้สำนึก ซึ่งเป็นส่วนที่เราเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปครับ ฟรอยด์เปรียบเทียบจิตใจของเราเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งครับ ส่วนที่โผล่พ้นน้ำมาให้เราเห็นเนี่ยมีนิดเดียวเท่านั้นเอง ที่เหลือทั้งหมดซ่อนอยู่ใต้น้ำหมดเลย เขาบอกว่าข้างในตัวเราเนี่ยมันมีการต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาระหว่างพลัง สาม อย่างครับ อย่างแรกคือ ไอ หรือสัญชาตญาณดิบที่อยากได้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เลย อย่างที่สองคือ superego หรือมโนธรรมที่คอยบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด และตัวกลางก็คืออีโก้ครับ ที่เป็นเหมือนผู้จัดการ คอยหาทางประนีประนอมให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันในโลกแห่งความเป็นจริงให้ได้ แต่ในขณะที่ฟรอยด์กำลังดำดิ่งลงไปในจิตใจเนี่ย ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่บอกว่าเดี๋ยวก่อน ไอ้เรื่องข้างในนั่นน่ะ เรามองไม่เห็น พิสูจน์ก็ไม่ได้ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มพฤติกรรมนิยมครับ พวกเขามองว่าจิตใจเป็นเหมือนกล่องดำที่เราต้องไม่ต้องไปสนใจเลย สิ่งเดียวที่สำคัญและศึกษาได้จริง ๆ ก็คือพฤติกรรมที่มันแสดงออกมาให้เราเห็นภายนอกเท่านั้น หัวใจหลักของพฤติกรรมนิยมก็คือเรื่องการวางเงื่อนไขครับ พูดง่ายๆก็คือการเรียนรู้ผ่านการเชื่อมโยง อย่างเช่น งานของพาฟลอฟที่ทำให้สุนัขเรียนรู้ที่จะน้ำลายไหล แค่ได้ยินเสียงกระดิ่ง หรือแนวคิดของสกินเนอร์ที่บอกว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยถูกหล่อหลอมมาจากการให้รางวัลหรือการลงโทษ พูดอีกอย่างก็คือที่เราทำอะไรบางอย่าง ก็เพราะเราเรียนรู้มาว่าถ้าทำแบบนี้แล้ว จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองค่ะ เห็นไหมครับว่าสองแนวคิดนี้อยู่คนละขั้วกันเลยจริง ๆ ขณะที่จิตวิเคราะห์มองลึกลงไปในจิตใจ พฤติกรรมนิยมกลับมองไปที่สิ่งแวดล้อมภายนอก แต่ทั้งสองแนวคิดนี้มีจุดร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือมองว่าพฤติกรรมของมนุษย์เราเนี่ยถูกกำหนดโดยปัจจัยบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือสิ่งแวดล้อมก็ตาม มากกว่าที่จะมาจากเจตนงเสรีหรือ free will ค่ะ ทีนี้พอมีแต่แนวคิดที่มองว่ามนุษย์เราถูกควบคุมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะจากจิตใต้สำนึกในอดีต หรือจากสิ่งแวดล้อมภายนอกก็ตาม ก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาบอกว่า เดี๋ยวก่อนสิ มนุษย์เรามันมีอะไรมากกว่านั้นนะ และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่าพลังที่ สาม นี่คือหัวใจของกลุ่มมนุษยนิยมครับ พวกเขาปฏิเสธมุมมองในแง่ลบของจิตวิทยาเคราะห์ แล้วก็ปฏิเสธมุมมองที่มองมนุษย์เป็นแค่เครื่องจักรของพฤติกรรมนิยมด้วย แต่กลับเชื่อว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมนุษย์เราเป็นคนดี และมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองให้ได้ค่ะ ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของคุณอับราฮัม มาสโล น่าจะเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิดนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าคนเราจะค่อยๆไต่ระดับความต้องการไปเรื่อยๆ เริ่มจากปัจจัยพื้นฐานอย่างอาหาร ความปลอดภัย ไปจนถึงความรัก ความสำเร็จ และเป้าหมายสูงสุดของชีวิตก็คือ self actualization หรือการได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่ถูกกลุ่มพฤติกรรมนิยมมองข้ามไปพักใหญ่ ๆ นะครับ ในที่สุดจิตใจก็ได้กลับมาเป็นศูนย์กลางของการศึกษาอีกครั้ง ซึ่งก็ได้รับแรงผลักดันมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆ และก็ความรู้สึกว่าแนวคิดเดิมๆมันมีข้อจำกัดมากเกินไปนั่นเองครับ กลุ่มปัญญานิยมกลับมาเปิดกล่องดำที่พฤติกรรมนิยมเคยปิดตายเอาไว้ครับ เพราะเขามองว่าจิตใจคนเราเนี่ยก็คล้ายๆกับซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ ที่รับข้อมูลเข้ามา ประมวลผล แล้วค่อยแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นการกระทำแนวคิดนี้ก็เลยเป็นการผสมผสานความเข้มงวดทางวิทยาศาสตร์แบบพฤติกรรมนิยม เข้ากับการยอมรับว่ากระบวนการคิด ความจำการตัดสินใจที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมีอยู่จริงและสำคัญมากๆค่ะ เอาละครับ หลังจากที่เราเดินทางผ่านสำนักคิดต่างๆ กันมาพอสมควรแล้ว เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีก เราจะมาดูกันนะคะว่า แนวคิดเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปปรับใช้ในห้องเรียน แล้วก็ส่งผลต่อการศึกษาในปัจจุบันของเรายังไงกันบ้าง จริง ๆ แล้วมรดกของแนวคิดเหล่านี้ยังอยู่ในห้องเรียนของเราทุกวันนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับ การให้สติกเกอร์หรือคำชมเชยเวลาที่นักเรียนทำดี อันนั้นก็คือการเสริมแรงทางบวกของพฤติกรรมนิยมชัดๆเลย ส่วนแนวคิดของหน้าที่นิยม ที่ว่าการเรียนรู้ต้องมีประโยชน์หรือหน้าที่ ก็ส่งผลให้เราออกแบบหลักสูตรให้มันเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละวัย ในขณะที่ปัญญานิยม ก็จะช่วยให้คุณครูเข้าใจว่า นักเรียนแต่ละคนมีวิธีคิดและเรียนรู้ไม่เหมือนกันนะ เลยต้องใช้วิธีสอนที่หลากหลาย และสุดท้ายครับ หัวใจของมนุษยนิยมก็คือการสร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่อบอุ่น ปลอดภัยทำให้นักเรียนรู้สึกมีคุณค่าและกล้าที่จะพัฒนาตัวเองให้เต็มศักยภาพนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีทฤษฎีไหนที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบที่สุดหรอกครับ แต่ละทฤษฎีเป็นเหมือนเลนส์คนละอัน ที่ช่วยให้เรามองเห็นแง่มุมต่างๆ ของความเป็นมนุษย์ที่มันซับซ้อนนี้ได้ชัดขึ้น ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับ ว่าเลนส์อันไหนที่มันตรงกับมุมมองและประสบการณ์ของแต่ละท่านมากที่สุดครับ